วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา เปลี่ยน ตัว ฟรีปั๊มพัดลมนะครับ ฟรีปั๊มพัดลมตัวนี้ นะครับที่ผมสั่งของมาจาก Lazada นะสั่งมาเองเลยนะครับตัวนี้ เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ปี สองพันสิบสาม ครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่เปลี่ยนเนี่ย ก็ดูจาก YouTube ที่ เขาทำเป็นตัวอย่างนะครับ ดูแล้ว น่าจะได้ถอด ตัวกรองนี้ด้วย เดี๋ยวผมดูก่อนถ้าเกิด เอาตัวกล่องครอบพัดลมเนี่ยออกได้ โดยไม่ต้องเอาตัวกรองอากาศนี้ออก อาจจะไม่ต้องแกะ นะครับแต่เราอาจจะต้องแกะตัวนี้ ท่อน้ำครับตัวนี้ท่อน้ำออก เพราะมันขวางอยู่ นะครับต่อไปเดี๋ยวผมก็จะดู สลัก แต่ละจุดนะครับตัวฝาครอบพัดลม ตัวพัดลมฟรีปั๊มตัวนี้ ครับอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยว พอเจอสลักถอดเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ไปดู นี่ครับพัดลมฟรีปั๊ม สั่งมาแล้วเรียบร้อย แกะกล่องเลยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาแกะดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าตรงปกไหม นะนี่นะครับ ตัวฟรีปั๊มพัดลม แกะกล่องเลย เป็นของ Ford นะครับอ่าเป็นของ Ford เป็นของ Ford เพราะว่าใส่ของ Mazda บี ที เอส ศูนย์ Pro ใส่ด้วยกันได้ครับ ปีเดียวกันรุ่นเดียวกัน โอเคครับเราได้แล้วเดี๋ยวเราไป ทำการถอด ตัวฟรีปั๊มพัดลมตัวเก่ากัน อ่าแล้วนี่อุปกรณ์นะครับ ประแจคอมาครับตัวใหญ่ครับ ของผมใช้ตัว สี่ร้อยห้าสิบ มิลนะครับ ตัวใหญ่น่าจะถอดได้ง่ายกว่า ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการถอดฝาหม้อน้ำแล้วก็หา จุด ล็อกสลักของกล่องตัวนี้ก่อนนะครับถ้าเจอจุดเราเดินไปถ่ายให้ดูอีกรอบ โอเคครับเมื่อกี้ผมลองอแกะฝาครอบพัดลมดูละ ตรงนี้ เราแกะละ มันมีอยู่แค่สองจุดนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูตัวกล่องนี้นะครับ กล่องนี้ ตัวนี้ ตรงขวามือตรงนี้ครับแค่ตรงนี้ ให้ยกขึ้นครับ ดันสลัก ดันสลักออกไปทางด้านด้านหน้าเรา ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่ง ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ ยกขึ้นนะครับแต่เนี้ย ถ้ามันไม่ติด มันติดตัวนี้นะครับถ้ามันไม่ติดเราก็สามารถยกขึ้นออกง่ายๆเลย นะครับกล่องเนี้ย อ่า อ่าเผอิญว่าผมคงต้องถอด ตัวกรองอากาศแล้วล่ะ นะครับเพราะติดข้อตรงนี้ เพราะมันถ้ายกขึ้นมันข้างในมันติด มันติดตัวพัดลม มันก็จะยกลำบากดูแล้วผมน่าจะได้แกะ น่าจะได้แกะตัวนี้นะครับเห็นพี่ๆเขาก็แกะเหมือนกันก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราถ้าไม่แกะมันจะเอาออกได้ง่ายไหม สุดท้ายเราก็ต้องจะได้แกะ กำลังดูอยู่ครับว่าจะแกะ ท่อตรงไหนบ้างหลายจุดเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวถ้าถอดได้อะไรผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่ง อ่ะโอเค นะคนอยู่มั้ง เดี๋ยวลองดูดูดูว่าติดอันนี้ป่ะลองถอดซะมั้ง ติดอันนี้เหรอ ได้ไหม พ้นไหม ล่างติดเลยวะ ติดอะไรเนี่ย อ๋อพัดลม มันต้องยกขึ้นตรง พัดลม ติดพัดลม ติดอันนี้ป่ะ ติดอะไร ติดข้างล่างติดพัดลมนิดเดียว เฮ้ย แล้วตอนเราใส่จะใส่ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวสต็อปไปก่อน ต้องได้สิวะ อะไรของมันวะ มันก็ติดอยู่ดีเหรอ โอ้ถอดยากกันเนาะ ดึงพลิกดิดิ โอ้ติดลูกยาง ไหนต้นดูดิ อ๋อยางอันนี้หามือต้องดันตรงนั้นออก แป๊บนึง สต็อปก่อน อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะถ่าย กล่องตัวนี้ครับมันจะถอดยากมันจะติดลูกยางอยู่ลูกหนึ่งอยู่ด้านล่างครับ มันจะมีลูกหนึ่งที่เป็นสลัก มองเห็นไหม มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นไม่โฟกัส อ่าอยู่ข้างล่างเหรอครับถ้าดูดีๆครับมันจะมีตัวอ่าสายยางครับ เกาะอยู่กับสลักกล่องตัวนี้ กล่องตัวนี้ต้องต้องดันตัวนั้นออกก่อนตัวนี้ถึงจะดึงขึ้นง่ายๆนะครับ อ่าอีกจุดหนึ่ง สต็อปเลย อ่ะมานะ ตรงนี้ นี่ครับเส้นนี้ครับ มันกล้องไม่โฟกัสนะ แป๊บหนึ่ง นี่ครับเส้นนี้น่าจะเป็นเส้นนี้ เป็นสายยางระบายน้ำ เดี๋ยวผมจะดันออกลองดูครับน่าจะเหลือแค่จุดเดียวนี้แหละที่มันล็อกอยู่แล้วดึงไม่ขึ้น โอเคครับเดี๋ยวผมดึงออกแล้วค่อยไปดูอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยว stop นะครับไม่ต้องไม่ต้องแกะในคลิปในคลิปนะปล่อยเลยตามปล่อยเลยในคลิปเขาจะถอดกล่องตัวนี้ออกผมเห็นนะครับทีนี้ค่อนข้างยุ่งยากมากหลายจุดมากเลย ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมถอดได้ไหมเพราะว่า นิดเดียว ก็ให้ใครก็ได้มาดึงไว้ แล้วอันเนี้ยที่มันติด ตรงนี้ครับ สองฝั่งสลักหนึ่งสองสองด้าน อถอดออกแล้วก็ดึงขึ้นเดี๋ยว ก่อนจะดึงก็ไปเอาสายยางที่อยู่ด้านล่างต้องก้มไปด้านล่างครับแล้วดันออกตัวนี้ แค่นั้นเอง ตัวนี้ออกได้ละ โอเคเดี๋ยวเราที่เหลือก็ เอามาส่งตรงนี้ เดี๋ยวที่เหลือเราจะ เอาคอม้านะครับ ล็อกแล้วก็เดี๋ยวไข ทวนเข็มนาฬิกานะตอนถอดทวนเข็มนะครับตอนใส่ก็ตามเข็มนะครับเดี๋ยวเรา มาถ่ายตอนถอดแล้วสต็อปไว้ มา มาเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้สภาพผมถอดละ อันนี้เป็นเป็นคู่ตัวเลยครับเนี่ยตัวเนี้ย นะครับ mazda bt ห้าสิบ pro อีกนิดนึงตัวนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ อ่าเปลี่ยนทั้งเปลี่ยนสายพานนะครับ เปลี่ยนอ่า ลูกรอกตัวรองตัวนี้นะเขาเรียกว่าลูกรอกตัวรอง แล้วก็ ชุดนี้ ชุดนี้ชุดนี้ ทั้งชุด นะครับ ผมเปลี่ยนเรียบร้อยเนื่องจากมันมีเสียงดังนะครับ รถผมเนี่ยตอนตอนเอามาใหม่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น โลครับ ก็วิ่งได้ประมาณไม่ถึงเดือนนะก็มีเสียงขึ้นน่าจะอาจจะครบรอบเขาแล้วล่ะ นะครับรถคันนี้ค่อนข้างที่จะจอดทิ้งไว้นาน นะครับเพราะเจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ อาจจะขับ แล้วก็อาจจะจอดทิ้งไว้ไม่ค่อยได้ขับบ่อยเท่าไหร่ ขับบ้างนะครับ อ่ะอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วไม่ใช่จะเปลี่ยนเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วอยู่เป็นตัวนี้นะตัวนี้ไม่เสีย ตัวนี้ไม่ได้เสียง่ายๆครับตัวไดสตาร์ทอ่ะทีนี้ตัว ตัวฟรีปั๊มพัดลมตัวนี้ คู่ตัวเนี่ยผมมาแกะดูเอ๊ะมันเป็นอะไรนะครับแปลกๆก็คือเหมือนเหมือนมันห่างๆไม่เห็นเอามันหัก หนึ่งอันนะครับ ไม่หนึ่งสิ สองใบพัด ของผมหักสองใบพัดเลย ไม่รู้ว่าหักแล้วเขาเอามาใส่หรือว่ามันหักแล้วก็หลุดอยู่ในนี้ ด้วย มันน่าจะหลายปีเพราะมันคันนี้มันสองพันสิบสามครับ ปีนี้ก็เป็นปีสองพันยี่สิบสี่แล้ว รถสิบกว่าปี นะครับ ผมก็คงยังไงก็ต้องเปลี่ยนแต่สังเกตดูเราหมุนมันอาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้ฟรีมากนะครับแต่ก็ ก็ควรเปลี่ยนนะครับตามที่ช่างฟอร์ดแนะนำมาก็ก็ควรเปลี่ยนเช่น แสนโลอะไรเงี้ยครับตามระยะ หรืออาจจะมาเช็คดูว่ามันมันฟรีมากหรือเปล่าปกติมันต้องฝืดๆนะครับ ของผมก็รู้สึกมันอาจจะยังฝืดๆดูดีอยู่แต่ว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าใบพัดมัน มันหักแล้ว นะครับ ช่างเตือนมาว่าอาจจะมีผลเรื่องของแอร์ด้วยเพราะว่าอาจจะทำ ทำงานโดยไม่เต็มที่เพราะใบพัดมันหายไป โอเคครับเดี๋ยวผม จะเอาคอม้าตัวใหญ่มาล็อกแล้วก็ ถอดดูเพราะแกะแล้วยังไงก็ต้องถอดเองครับตัวนี้ครั้งแรกเลยทำครั้งแรกเลย เราไม่ได้เป็นช่างเลยนะครับ พอดีรุ่นน้องที่เป็นช่างไม่ว่างนะ เลยต้องมาลองทำเอง โอเคครับเดี๋ยวมาดูคลิปตอนผมเอาคอมาใส่แล้วถอดออก อันนี้ผมมาทดสอบอ่าแอร์นะครับรู้สึกว่าโหเครื่อง เย็น ขึ้นมากเลยครับเป็นปกน่าจะเป็นปกติ แล้วก็ เครื่องนิ่งนะครับ เครื่องนิ่งมาก เดี๋ยวบอกสาเหตุก่อนว่าทำไมผมถึงบอกว่าทำไมมันเย็นแล้วก็นิ่งเพราะว่า อ่าผมได้ซื้อผมตอนแรกผมผมซื้อ ตัว ฟรีปั๊มพัดลมหน้าเครื่องนะครับตัวนี้เป็น mazda bt ห้าสิบ pro ปี สองพันสิบสาม ครับ ก็พัดลมฟรีปั๊มเนี่ยมันมันหักน่าจะหักมาตั้งแต่เจ้าของเก่าเขาไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับเขาเอาตัวเดิมใส่ ซึ่ง ช่างบอกแล้วมันมันมันไม่สมควรที่จะ จะใช้ต่อไปเพราะว่าควรเปลี่ยนถ้ามันหักหรือมันเขาเรียกอะไรมันมีมีความหนืดละนะครับถ้าหลวมอย่างเงี้ยมือหมุนก็หมุนไปเองถ้าหมุนเองเนี่ยต้องเปลี่ยน ตอนนี้ผมเปลี่ยนละเรียบร้อยตอนแรกว่าจะถอดเปลี่ยนเองลองเปลี่ยนแล้วไป มันมันต้องมีตัวล็อก เอ่อ มีตัวล็อกเฟืองข้างในครับเพื่อที่จะมาให้เกลียวของฟรีปั๊มพัดลมเนี่ยหมุนตาม ต้องแนะนำเลยควรให้ช่างชำนาญการหรือว่าเข้าอู่ นะครับ เขาก็จะมีอุปกรณ์ในการล็อกไว้ไม่ให้มันหมุนตามฟรีปั๊มถ้าเราถอดเองหรือว่าเรามีเรามีก็สามารถถอดเองได้นะครับอันนี้ทริปก่อนหน้า อันนี้ผมมาอัดคลิปที่หลังนะครับตอนนั้นนะผมจะอัดคลิปเพื่อที่จะสอนแนะวิธีการ ถอด ชุดอ่าเขาเรียกอะไรฝาครอบพัดลมฟรีปั๊มแล้วก็ถอด นะครับ แต่เนี้ยผมไม่ได้ทำเองละนะครับก็เลยให้น้องที่รู้จักกันเป็นเป็นคุณครูช่างยนต์ ที่ทำงานด้วยกันให้จ้างเขานั่นแหละครับน้องก็มีอู่ก็จ้างน้องเขา ถอดให้เพราะนั้นถ้าถอดเองครับผมแนะเลยอย่าลืมในเรื่องของอ่าน้ำมันน้ำมันน้ำหล่อเย็นนะครับน้ำหล่อเย็นเราก็ต้องเติมด้วยเพราะมันจะออกไปเยอะ ก็ต้องเตรียมก็ต้องมีไว้ถ้าทำเองนะถ้าเป็นอู่เป็นอะไรเขามีให้เราอยู่แล้ว แล้วก็เช็คอีกอย่างหนึ่งที่น้อง อ่าช่างเขาแนะนำมาก็คือ น้ำยาแอร์นะครับเช็คดูด้วยว่า เหลือเยอะเหลือน้อยนะครับ โอเค รู้สึกว่าจะ เย็นขึ้นเยอะเลย นะครับเย็นขึ้นเยอะเลย แล้วก็ ความร้อนเบาลง ครับความร้อนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยุดรถก่อนถ่ายดู นะครับ ความร้อนเบาลงนะครับเนี่ยครับ ปกติจะ ถ้าติดเครื่องไปสักพักนึงเนี่ย ความร้อนมันจะขยับจากขีดกลางขึ้นไปมันสักสองมิล เพราะเนื่องด้วย พัดลมผมเองอ่ะมันมันมีใบหักด้วย มันมีใบหัก นะครับใบหักสองใบ นะครับน่าจะชนมาแล้วก็ ซ่อมมานั่นแหละครับซ่อมมาแล้วเอาตัวเก่าใส่ซึ่งโหอย่าทำเลยนะครับ นี่ผมก็เลยไม่รู้จะ ต่อว่ายังไงแล้วเพราะว่าก็รับรถมาค่อนข้างหลายเดือนแล้วก็เพิ่งเห็นนะครับเพิ่งเห็นตอนเปลี่ยนสายพานชุดชุดสายพาน ชุดลูกลอกชุดสายพานเพิ่งเห็น ดีที่เห็นก่อนแล้วก็รีบเปลี่ยนเพราะว่าเนี่ยมันก็หลายอย่างจะทำให้เครื่องสั่นมากๆด้วย แล้วเดี๋ยว ทำให้ เขาเรียกอะไรแผ่นรอง แผ่นรอง อ่าตัวเครื่องหรือแผ่นชุดลูกยางอะไรเนี่ยมันจะสึก เนื่องด้วย มันจะสั่นแรงมาก ถ้าพัดลมทำงานไม่ไม่นิ่งไม่ปกตินะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับควรเปลี่ยนแล้วรีบเปลี่ยนด่วนเลยครับ แล้วก็เช็คบ่อยๆนะครับ วิธีการเช็คก็คืออาจจะเอามือไปหมุนเองก็ได้ว่ามันถ้าหมุนปุ๊บเนี่ยมันฝืดมันหนืดมันจะไม่ไปเลยอันนี้มันถ้าหมุนเองแสดงว่ามันน่าจะ หมดอายุละนะครับ อันนี้เป็นของ Mazda เนี่ยกับ Ford น่าจะเหมือนกันนะครับ จะไม่มีที่ผมสังเกตรุ่นผมเนี่ยมันไม่มีตัวเติมน้ำมันครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอาจจะมีไขน็อตแล้วเติมน้ำมันฟรีปั๊มได้นะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนยกชุดเลย แนะนำให้เปลี่ยนยกชุด เปลี่ยนทั้งใบทั้ง ตัวมอเตอร์เลยครับ ตัวปั๊มเลย นะครับ เปลี่ยนยกชุด อันนี้ก็น้องเช็คให้เรียบร้อยแล้ว เช็ค ความเย็น กับ แล้วก็เติมน้ำยา A แล้วก็เช็คความเย็นให้เรียบร้อย รู้สึกว่าเย็น ปกติละ ความร้อนก็นิ่งแล้วไม่ขยับขึ้นปกติขยับขึ้นกว่านี้ ครับ เดี๋ยว คลิปนี้ผมเอามารวมกันกับคลิปแรกที่ผมสอนถอด ถอดไอ้ฝาครอบพัดลม แล้วก็เทคนิคการจะการที่จะเปลี่ยนตัวฟรีปั๊ม นะครับแต่ว่าผมให้รุ่นน้องเปลี่ยนให้ละอาจจะไม่มีคลิปตอนเปลี่ยน เพราะว่าให้ช่างเขาทำก็ไม่ได้ไม่ได้ขออนุญาตถ่าย โอเคครับเอาไว้เพียงแค่นี้ครับ มีอะไรที่ เป็นประโยชน์ ต่อการ ปรับเปลี่ยนอะไรหรือซ่อมบำรุง ของ mazda bt ห้าสิบ Pro ตัวของผมนี่ตัวปี สองพันสิบสาม ครับ ก็จะเอามาแชร์ให้ความรู้กันอีกครั้งนะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ ต่ออีกนิดนึงครับ ต่ออีกนิดนึง อันนี้มาเส้นเส้นตรงเส้นใหญ่ นะครับ ลองเหยียบดู ยาวๆเมื่อกี้ ความรู้สึกว่าพอเปลี่ยนปั๊ม ตัวพัดลมไปแล้วเนี่ยทั้งชุดเลยนะเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งชุด ดูเครื่องมันนิ่งขึ้นครับ ไม่ค่อยสั่น แล้วก็เวลาฟังเสียงพัดลมมันมันนิ่ง นิ่งขึ้น ครับ คือสังเกตได้ถ้าใครขับนะครับ ถ้าพัดลมหักหรือว่าตัวฟรีปั๊มมันมันไม่หนืดแล้วครับ คนขับมันจะสัมผัสได้ว่ามันมันเหมือนอะไรหลวมๆหมุนฟรีๆอยู่ โอเคครับ